เอาไปข้อ3นะคะกำหนดให้ f(x) เท่ากับ เหมือนเดิมค่ะโจทย์เหมือนเดิม แต่ครูจะเปลี่ยน เล็กน้อยเปลี่ยน เรียนแบบข้อ1นะคะ แต่เปลี่ยน2ที่เนี้ย นะคะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนกันดูนะคะว่าเป็นยังไง จงตรวจสอบว่า f เนี่ยต่อเนื่องณจุด x เท่ากับ5หรือไม่ ข้อนี้บอกว่าไม่ต่อเนื่องดูยังไงดูนะคะ เราไปหา f 5ก่อนอันดับแรกปั๊บ เลือกใช้บรรทัดไหนคะระหว่างบนกับล่างบรรทัดบนทำไม เพราะว่ามีคำว่าเท่ากับไงคะ โอเคยกมาแล้วทำไมล่ะทำไมเราแทน x เป็นเลข5ไปเลยล่ะเราทำไมไม่แยกตัวประกอบล่ะไม่ต้องแยกตัวประกอบนะคะ อันนี้เขาต้องการระบุว่า x เป็นเลข5เพียงตัวเดียว ไม่ใช่เรื่องของลิมิตลิมิตคือค่าเข้าใกล้ก็เลยสามารถจัดรูปแบบได้โอเคนะคะ อันนี้ได้0ส่วน0ก็ตอบว่าหาค่าไม่ได้เลยค่ะ ไม่ใช่ลิมิตนะคะตอนนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงเขาระบุ ตายตัวไปเลย ไม่ได้แค่ค่าเข้าใกล้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ1หาค่าไม่ได้ไม่ต้องไปทำข้อ2ข้อ3ต่อไปเลยว่า f ไม่ต่อเนื่องณจุดที่ x เท่ากับ5ค่ะ สำหรับฟังก์ชันข้อนี้